แปด ข้อ ของพ่อตัวอย่าง เราอยากมีครอบครัว อุดมคติ เราอยากมีครอบครัวแห่งความรักใช่ไหมคะ วันนี้ครูน่ามาเชิญชวนเรามาช่วยกันเช็คนะคะ ตรวจสอบ คุณพ่อตัวอย่างหรือคู่ครองนะคะ สามีในอนาคตของเราหรือสามีคนปัจจุบันนี่แหละ ว่าเขาเป็นบุคคลที่ เป็นคนที่น่ารัก บุคคลแห่งความรักหรือไม่นะคะ โดยข้อที่หนึ่ง เขาจะนำพาครอบครัวของเรานะคะ เกิดความรัก ความเอาใจใส่ แสดงความรักความห่วงใยกันอย่างสม่ำเสมอ เสมอต้นเสมอปลายนะคะ โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่ยากลำบากหรือมีสิ่งท้าทายเข้ามาในชีวิต เขาจะยังคงอยู่ ดูแลภรรยาดูแลคู่ครองของเขาอยู่เสมอนะคะ ข้อที่สองนะคะ มีการสื่อสารที่ดีพูดคุยกัน เปิดเผยตรงไปตรงมา ใช้วาจาที่สุภาพนะคะ รับฟังความรู้สึก ของ ภรรยา รับฟังความรู้สึกของสมาชิกในครอบครัวนะคะ ข้อที่สาม การใช้เวลาร่วมกัน เพื่อสร้างกิจกรรมให้มีความสุข ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมการกินอาหารร่วมกัน การออกไปเที่ยวด้วยกันบ้างนะคะ ในครอบครัวเพื่อแบ่งปันเพื่อสร้างสายสัมพันธ์ที่ดี ต่อกันนั่นเองนะคะ ข้อที่สี่ การเคารพยอมรับซึ่งกันและกัน ยอมรับเคารพในความแตกต่าง การที่เรามีความแตกต่างและสามารถยอมรับสิ่งเหล่านั้นได้นะคะ เพื่อเราจะได้มีพื้นที่ความเป็นส่วนตัวของเรา และเขาก็จะได้มีพื้นที่ความเป็นส่วนตัวของเขาเช่นเดียวกัน แต่เรายังสามารถอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขได้นั่นเองนะคะ ข้อที่ห้า การสร้างสภาพแวดล้อมที่อบอุ่นปลอดภัย ทำให้บ้านน่าอยู่นะคะ เป็นพื้นที่ที่ทุกคนสามารถพึ่งพาอาศัยกันได้ ข้อที่หก แบ่งปันความรับผิดชอบ ไม่ว่าจะเป็น งานเล็กๆน้อยๆนะคะ หรือแสดงความน่ารักโดยการอาจจะดูแลเปลี่ยนสายเปลี่ยนไฟนะคะ ซ่อมหลังคา หรือจะช่วยคุณแม่บ้านตากเสื้อผ้าซักผ้าแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือคุณแม่บ้านเองอาจจะแสดงความรักความห่วงใยต่อสามีในการแบ่งเบาภาระสามี อาจจะ ทำสิ่ง ที่เราสามารถทำได้นะคะ ข้อที่เจ็ดนะคะ ส่งเสริมคุณค่าศีลธรรมอันดีงาม ในตัวของเราเอง ค่ะ เขาเป็นคนน่ารัก เขาเป็นคนที่รักเดียวใจเดียวไหม มีความซื่อสัตย์ ให้เกียรติตัวเอง ให้เกียรติคนอื่นหรือเปล่านะคะ ถ้าเขามีความซื่อสัตย์นะคะ แน่นอนว่าเราอยู่ด้วยแล้วเราจะอุ่นใจว่าเขาจะไม่มีไปมีบ้านเล็กบ้านน้อย ไม่ไปมีโกหกนะคะ เพราะว่าคนที่มีความซื่อสัตย์จะไม่โกหกนะคะ เราจะสบายใจ เราจะอยู่ด้วยอย่างมีความสุข แล้ว ชีวิตคู่ของเราจะอยู่ได้อย่าง มีความสุขง่ายนะคะ เบาสบายใจนั่นเองนะคะ เพราะเขาจะเคารพคนอื่นเหมือนที่เขาเคารพตัวเองนั่นเองนะคะ และข้อที่แปด คู่ของเราเป็นคนที่ยืดหยุ่นหรือเปล่านะคะ การปรับตัว รับมือกับสิ่งท้าทายต่างๆได้ไม่ว่าจะเป็นปัญหาที่จะทำให้ เกิดความแตกแยกความสัมพันธ์เข้าใจผิดนะคะ เขาจะสามารถยืดหยุ่นกับปัญหาต่างๆเพื่อรักษาความรักความสัมพันธ์ที่ดีต่อเราหรือว่าจะมีมือที่สามเข้ามามีคนเข้ามา แต่เราก็ยังสามารถปรับ เพราะเรามีพื้นฐานของความรักที่แท้จริงซึ่งกันและกันครอบครัวอุดมคตินี้จะสามารถเกิดขึ้นได้เมื่อหญิงชายเป็นบุคคลที่สมบูรณ์แบบสมบูรณ์แบบไม่ได้แปลว่าทุกคนจะไม่เคยทำผิดพลาดมาใดๆมาก่อนเลยนะคะแต่ทุกคนรักษาความสมดุล ของชีวิตให้ครอบครัวให้มีความสุขได้โดยรักและให้อภัย ให้อภัยกัน และพร้อมจะเริ่มต้นใหม่นะคะเพื่อทำให้ครอบครัวเป็นครอบครัวที่น่าอยู่และเป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับทุกๆคนนั่นเองขอให้ทุกๆคนค่ะมีชีวิต มีความสุข มีครอบครัวที่น่ารัก ด้วยความรักจากครูฮาน่าภาษารักแท้แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายค่ะรักทุกคน